เอาละครับ และอยู่กับผมกัปตันไทยแลนด์เช่นเคยนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปผมขอนำเสนอเพจเติมเกม เติมเกมดี เติมเกมราคาถูกสุดในไทย by เติมเกมนะครับ เติมเกมดังๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Ragnarok Free Fire เติมเกมราคาถูกปลอดภัยกับเพจเติมเกมใน description ด้านล่างเลยครับผม อ่ะครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปเมาส์นั่งคุยแล้วกันนะครับ เพราะว่าก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Guild War มาแล้วนะครับ แล้ว Assassin ควรจะมีอะไรบ้างนะครับผม อันนี้เอาเป็นคร่าวๆก่อนแล้วกันนะฮะ คือทางด้านของตัวละครผมตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหาเล็กน้อยเนื่องจากว่าผมเนี่ยเพิ่งย้ายการทำไอเทมเนี่ยไปเป็น Knight แต่ว่าผมเนี่ย จะเล่น Guild War คือ Ass เพราะว่าของ Knight ใน Guild War มันทำยากครับ คือ Knight ใน Guild War ต้องทำของสายถึกนะฮะ แต่ว่า Ass เนี่ยมันยังใช้ของล่าบอส โดยส่วนใหญ่ไปทำของ Guild War ได้ก็คืออาจจะเปลี่ยนเรื่องอาวุธแล้วก็ของสวมใส่บางชิ้น อันทีนี้นะครับผมจะมาพูดว่า Ass Guild War เนี่ยควรจะมีอะไรบ้างนะครับผม อย่างแรกนะครับที่ผมจะพูดถึงก็คือเรื่องของอาวุธนะครับ อาวุธเนี่ยผมเคยได้พูดถึงคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วนะ ก็คือบัตรเทียนั่นเองนะครับผม บัตรเทียนะฮะเป็นอาวุธที่ค่อนข้างมีความสำคัญนะฮะในเรื่องของการใช้ใน Guild War ของ Assassin เนื่องจากว่าใน Guild War เนี่ย มันจะมี รอบบุกกับรอบรับใช่ไหมครับ รอบรับเนี่ยการใช้กาต้านะครับแล้วก็เล่นกริมทูธเนี่ยค่อนข้างสร้างบทบาทสำคัญได้เยอะ เนื่องจากว่าเราสามารถเล่นได้ง่ายในที่แคบนะครับผมไปกริมทูธในที่แคบนะสร้างความปั่นป่วนแล้วก็ damage ให้ฝั่งตรงข้ามนะครับทีนี้นะฮะเจ้าบัตรเทียเนี่ยตอนนี้ยังราคาไม่แพงนะครับผมสามารถทำได้เลย แล้วก็ใช้งานได้ดี แต่ว่าปัญหาก็คือการ์ดนะครับผมการ์ดที่ใช้นะฮะ ที่ควรจะมีก็คือทางด้านของไฮด้าสองใบ แต่ตอนนี้ไฮด้าหนึ่งแพง สองซื้อไม่ได้ ถามว่าทำไมถึงซื้อไม่ได้คือ หลังจากที่นะครับหน้าเพจหลักเนี่ยประกาศว่า Guild War เข้าปุ๊บ การ์ดนะครับติดประมูลทันที ติดประมูลทันที ทำให้ไม่สามารถซื้อได้ง่ายๆ และผมคาดว่านะครับราคาอาจจะขึ้นไปถึง ยี่สิบ เอ็ม หรือไม่ก็ สิบแปด เอ็ม นะครับราคาอาจจะขึ้นไปถึงจุดจุดนั้นเลยนะใครที่มีทุนทรัพย์จะซื้อก็ได้ ใครที่ไม่มีนะครับ ก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนนะครับ อาจจะ ไปใช้การ์ดตีธาตุนะครับ แต่จะตีธาตุอะไรล่ะ เนื่องจากว่านะครับเราก็ ไม่รู้หรอกว่าคนเขาจะใส่การ์ดธาตุหรือใส่เสื้ออะไรมาแต่ผมมองว่าหลายคนอาจจะใส่เสื้อไฟเพราะว่ากันธาตุไฟจาก Meteor หรือบางคนอาจจะใส่เสื้อหนอนแดงเพราะจะกันพิษแต่ใน patch นี้นะครับ Assassin ยังไม่ได้ใช้หมอกพิษดังนั้นเนี่ยพิษของ Assassin เนี่ยจะยังไม่ค่อยมีผลมาก เลยมองว่าพวกเสื้อ Hydra กับอ่าไม่ใช่ Hydra ขอโทษเสื้อไฟกับเสื้อการ์ดกบแดงค่อนข้างมีผลชัดเจนกว่าดังนั้นคุณอาจจะใส่พวกการ์ดวาดอนติดไว้ก็ได้เพราะถ้าใครใส่เสื้อไฟมาโดนแรง นะครับหรืออาจจะไปใส่ทางด้านของการ์ด skeleton นะฮะมีโอกาสทำให้เป้าหมายเนี่ย ติด stun นะครับผมก็จะ น่าสนใจ พอสมควรเหมือนกันนะ สำหรับใครที่มีการ์ดอื่นๆแนะนำนะครับก็สามารถแนะนำกันเข้ามาเพิ่มเติมได้นะก็อย่างที่ผมบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปเมาส์มอยแล้วกันนะก็คือในมุมมองของผมเองนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมานะฮะคือตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยของเนี่ยไปทำเป็นตัว Knight หมดแล้วใช่ไหมจะไปโยกของล่าบอสของ Knight ออกมาทำของ war อย่างเดียวก็ไม่ได้ผมต้องบริหารเรื่องการเงินด้วยนะครับดังนั้นก็เลย โอเคยังไม่ทำมีดก่อน มีดนะครับ เล่นดีในรอบบุกนะครับเพราะว่าสามารถตีหินได้แรงและก็นะครับผม สามารถทำ damage คนได้สูงคือโอเคมันอาจจะ ทำ damage เดี่ยวได้แรงกว่ากาต้านะครับวิธีการเล่นต่างกันคือกาต้าเนี่ยเน้น Grim Tooth สร้าง damage หมู่คอยป่วนแต่มีดคือทำ damage เดี่ยวฆ่าคนแล้วก็ตีหินดังนั้นจะไปเล่นในรอบบุกมากกว่า ทีนี้มีดที่จะใช้โดยส่วนใหญ่จะใช้ทางด้านของ Sandstorm กันทำไมถึงใช้ Sandstorm เพราะว่านะครับเพื่อเพิ่มความแม่นยำในการโจมตี ฮิตยิ่งสูงยิ่งดีนะครับควรจะมีฮิตรวมกันทั้งตัวนะครับสี่ร้อยบวกบวกนะครับจะดีมากๆถ้าไม่พออย่างต่ำต้องสามร้อยห้าสิบอ่ะนะครับพูดถึงส่วนอื่นกันบ้างนะครับส่วนหน้ากากนะครับใช้หน้ากากกอบบิน หน้ากากบอสกอบบินนะครับผมกันกึ่งมนุษย์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และส่วนปากนะครับใช้ปากแอดก็โอเคแล้วนะครับแต่ถ้าใครมีทุนมากกว่านั้นก็อาจจะใช้ปากโกด <laughs> นะตีบวกสูงๆอันนั้นก็จะแพงนะฮะส่วนหลังนะครับผมหลังเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า มีอะไรที่ดีกว่าไหมแต่ว่าผมรู้สึกว่าปีกแดงเนี่ยก็โอเค นะครับผมหรือถ้าใครกลัวตาย <laughs> คุณอาจจะไปใส่อื่นก็ได้แต่ผมว่าปีกแดงเนี่ยโอเคละนะครับส่วนส่วนหางนะครับ ชิ้นนี้นะฮะใครยังไม่ได้ทำเนี่ยผมว่าเจ็บแน่นอนเพราะตอนนี้แพงแล้วนะครับช่วงก่อนหน้านี้สักเดือนหนึ่งเนี่ยราคาอยู่แค่ประมาณ สามสี่ เอ็ม เองนะฮะแต่ตอนนี้ราคาขึ้นมาเรื่อยๆและตอนนี้เนี่ยขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเนื่องจากจีวอเข้าไอเทมนี้เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ค่อนข้างสำคัญด้วยความที่มันกันธาตุไฟและบวกค่าฟรี ห้าเปอร์เซ็นต์ มันค่อนข้างเยอะนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่มีบทบาทสำคัญใน Guild War นะฮะ อ่ะ ทีนี้นะครับผมด้านซ้ายกันบ้าง โล่เนี่ย นะครับ ก็ ถ้าเป็นแอดนะครับ ในส่วนตัวผมน่าจะใส่โรซ่าบาสเลตอยู่แล้ว แล้วก็เจาะรูนะครับ ใส่การ์ดมาน้ำก็จะช่วยเรื่อง สถานะฟอสได้นะครับ แล้วก็ยังโดนธาตุน้ำเบาลงอีกนะครับ ส่วนเสื้อนะครับ ก็แค่คุณก็ใส่ท้ายไปก็ได้ การ์ดที่จะใส่นะ ผมว่าช่วงนี้เนี่ย การ์ดกบแดงน่าจะเสถียรที่สุดนะครับ รองลงมาก็อาจจะเป็นการ์ดเปลี่ยนธาตุในเสื้อ นะฮะ อื่นๆ หนอนด้งหนอนแดงก็ว่ากันไป แต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่า patch นี้ Assassin ยังไม่ใช่คลาสสาม ดังนั้นมันจะไม่มีหมอกพิษ ความน่ากลัวของพิษเนี่ยจะหายไปเยอะ อาจจะยังไม่ต้องใส่นะครับ ผ้าคลุมนะครับ ใส่ผ้าคลุมกัน damage นะฮะ คือ stud รู้สึกว่า จะใส่ผ้าคลุม นี้ เออขอโทษไม่ใช่นะครับ นี้กันนะครับผม กัน damage นะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าถ้าใครไม่อยากจะเสียเงินก็ใส่ทางด้าน Ancient Crave ไปก่อนก็ได้นะฮะ ก็เนี่ยนะฮะ ถ้าอัปเกรดนะครับผมก็จะ ได้เป็นทางด้านของกัน Nature Damage ได้ด้วยนะฮะ เพิ่มมาอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็จะมี combo นะฮะ แต่ว่าผมว่า combo ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ อันนี้ถ้าอาชีพโจรใส่เนี่ย เอช พี ที่ใช้จะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ ส่วนรองเท้านะฮะ รองเท้าเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะใส่ทางด้านของสตั๊ดกันนะครับ เนื่องจากนะครับผม มันบวก Max เอช พี นะครับ เป็นคูณตาม base level นะครับ พออยู่ใน Guild War แล้วเนี่ยมันจะช่วยเสริมเข้าไปอีกนึกภาพออกไหมนะครับ คือถ้าคุณอัพเต็มเนี่ยมันจะเป็นคูณ สิบสี่ ก็คือบวก เอช พี ประมาณพันกว่าๆนะครับ แล้วพออยู่ใน Guild War มันจะเลือดมันจะคูณไปอีกจาก Max เอช พี นะครับ มันจะช่วยคุณได้เยอะเลย คือเหมือนคุณบวกเลือดประมาณ ห้าพัน อะไรเงี้ยนะฮะ อ่ะ นะฮะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนเครื่องประดับนะครับผม การ์ดเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณจะเห็นว่า Weak Puppet เนี่ยได้ติดประมูลไปแล้วนะครับ ซึ่งมันเป็น การ์ดในเครื่องประดับที่ทำให้ตีคนแรงขึ้นนะครับ ติดประมูลไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ อ่ะ มาดูกัน เนี่ยฮะ ติดประมูลอย่างต่อเนื่องนะครับผม แต่ถ้าใครไม่มีนะฮะ การ์ด ที่มากับกิจกรรมอุลตร้าแมนเนี่ย ก็ รู้สึกว่ามันไม่ได้ใส่เครื่องประดับใช่ไหมขอโทษนะ อ๋อ การนี้ใส่โล่นะฮะ ก็คงจะช่วยอะไรไม่ได้มากนะครับผม ก็ประมาณนั้นนะฮะ ก็คงจะไม่มีอะไรฮะ ใครผมว่าคลิปนี้เนี่ยอยากจะให้เป็นคลิปที่ถกกันดีกว่าว่า เอ้ย เราจะ เล่นยังไง อะไรดีสำหรับกิววอล อ้อ ผมลืมพูดส่วนหมวกนะครับ ส่วนหมวกนะครับ การ์ดที่ใส่ในหมวกแนะนำนะครับ ควรจะเป็นทางด้านของมัมมี่ดาวนะครับ เพิ่มฮิต อันนี้พูดถึง Assassin นะ เพิ่มฮิต ยี่สิบห้า นะครับ ควรจะเป็นมัมมี่ดาวนะฮะ ช่วยได้เยอะ อย่างที่ผมบอก ค่าฮิตรวมทั้งตัว สี่ร้อย บวกจะดีมาก อย่างต่ำคือ สามร้อยห้าสิบ และค่าฟรี สี่ร้อย บวก ต้องควร สี่ร้อย บวกนะครับผม เพื่อที่จะทำให้ตายยากขึ้นนะ อาจจะโดนไนท์หรืออะไรพวกนี้ฆ่าได้ยากขึ้นนะฮะ แต่ว่าโดนฮันเนี่ยน่าจะโดนอยู่แล้วนะฮะ ส่วนอื่นๆก็จะเป็น เทคนิคการเล่นอื่นๆแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเพิ่มเติมเกี่ยวกับ rune นะครับ และ status หลังจากนี้นะฮะ ก็อยากให้คลิปนี้เป็นการถกกันแล้วกันนะครับ คืออันนี้ก็คือมุมมองของผม ถ้าเพื่อนๆที่เข้ามาดูเนี่ย มีมุมมองไหน คอมเมนต์ไว้เลยที่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อ่ะ นะฮะ ลากันไปก่อนครับ ก็ก่อนจากกันนะ ผมมีแฟนเพจนะฮะ กัปตันไทยแลนด์ใน Facebook นะครับ ผมก็สามารถไปพูดคุยนะฮะ หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่นั่นนะ กดไลค์แล้วก็ inbox มาเลยนะครับ ใครที่อยากจะเติมเงินนะครับ เติมเงินราคาถูกปลอดภัยนะครับ by เพจเติมเกม ลิงก์ใน description ของคลิปนี้นะครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ